กรมการปกครองได้ดำเนินโครงการคัดเลือกอำเภอดีเด่น ตามเกณฑ์มาตรฐานอำเภอยิ้ม เพื่อส่งเสริมให้อำเภอเป็นหน่วยงานที่ทันสมัย เป็นสากลในด้านการบริการประชาชน มีเครื่องมือคุณภาพในการประเมินผลอย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนอำเภอเป็นตัวอย่างที่ดี อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เป็นอำเภอที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในเขตภาคกลาง โดยมีนายศรัทธาคชพรายุคนายอำเภอพระพุทธบาทเป็นผู้นำในการสร้างความสำเร็จในครั้งนี้
ท่านมีแนวทางในการปฏิบัติงานอย่างไรบ้างคะ
เราใช้แนวความคิดอย่างนี้ครับเรื่องแรกคือหลักของที่พระองค์ท่านสอนเอาไว้คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลักที่สองมองไว้คือประชาชนหรือ ชาวบ้านทั่วๆไปหรือทุกคนเนี่ยหากจะรู้ว่าเมื่อไหร่มาถึงอำเภอพุทธบาทก็จะต้องมองหาที่ว่าการอำเภอ นะครับงั้นที่ว่าการอำเภอคือศูนย์ราชการเมื่ออำเภอเป็นศูนย์ราชการทุกคนรู้ว่านี่คืออำเภอพุทธบาทที่ว่าการอำเภอควรจะเป็นศูนย์ราชการต้นแบบให้กับส่วนราชการอื่นๆประการที่สามศูนย์ราชการหรือที่ว่าการอำเภอเนี่ยเป็นสมบัติของทุกๆคนข้อที่สี่ก็คือว่าประชาชนมารับบริการในสิ่งที่ตัวเองต้องการบริการแล้วกลับไปทำอย่างไรประชาชน น่าจะได้อย่างอื่นกลับไปด้วยนอกจากรอยยิ้มข้อที่ห้านะครับในการปรับปรุงอำเภอเนี่ยเราก็จะต้องนำเทคโนโลยีที่ที่ทันสมัยเอามาใช้ได้แล้วเมื่อเรามีหลักทั้งห้าอย่างเป็นเสาหลักที่จะทำงานแล้วก็เริ่มลงมือทำเลยกระบวนการเริ่มปลุกจิตสำนึกแล้วก็กระบวนการมีส่วนร่วมทุกคนเป็นเจ้าของหมด นะครับนั่นนะครับถึงทำให้อำเภอได้เปลี่ยนมาแล้วก็พัฒนามา เรื่อยๆ
สุดท้ายอยากจะให้ท่านฝากถึงประชาชนนะคะ ที่จะมาเที่ยวที่อำเภอพระพุทธบาทค่ะ
นะครับก็อยากจะให้มาเที่ยวชมสถานที่นะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเชิญชวนมาเที่ยวกัน